แบตเตอรี่ลิเธียมโซลาร์เซลล์ LVTOPSUN ที่เป็น ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์นะ ก็มีทั้งขนาด หนึ่งร้อย แอมป์อาวร์ สองร้อย แอมป์อาวร์ และก็ สามร้อย แอมป์อาวร์ ก็ คาดว่าจะเป็น รุ่น ยอดนิยมใน ระบบโซลาร์เซลล์ในในปี สองพันยี่สิบหก นะ ในปี สองพันยี่สิบหก ในระบบโซลาร์เซลล์ไฮบริดและก็ off-grid ก็จะได้กลายเป็น มาตรฐานใหม่ของบ้านยุคใหม่ อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะความต้องการระบบการ เก็บพลังงานหรือแบตเตอรี่ที่ มั่นคงแล้วก็ปลอดภัยและก็ใช้งานได้นานกว่าเดิม หนึ่งในแบรนด์แบตเตอรี่ที่ได้รับความนิยมสูงในประเทศไทยจากที่ผ่านมาก็เป็น LVTOPSUN ซึ่งเป็นแบรนด์ลิเธียม แบตเตอรี่ที่ให้ความคุ้มค่าและคุณภาพสูงกว่า หลายแบรนด์ที่ผ่านมาในระดับราคาเดียวกัน คลิปนี้ก็คือ Sunnergy จะพาคุณไปรู้จักกับแบตเตอรี่ LVTOPSUN รุ่นที่เป็น ลิเธียม ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์นะครับก็ สเปคเรื่องของ หนึ่งร้อยแอมป์ สองร้อยแอมป์ สามร้อยแอมป์ เรื่องของจุดเด่นของแต่ละรุ่น ทำไมต้องเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม ลิเธียม ไอออน ลิเธียม อินเวอร์เตอร์ โดย ห้ากิโลวัตต์นะครับแล้วก็ส่งความ เนียนกว่าเวลาใช้ระบบ เก็บพลังงานความหนาที่เย็นด้วยเทคโนโลยีลิเธียมไอออนฟอสเฟตเนี่ยให้ข้อมูลมากกว่าแบตเตอรี่ ดั้งเดิมและทน แรง Expect Lifetime เนี่ยก็ สิบถึงสิบห้า ปีเลยทีเดียว แล้วก็การชาร์จ คาย ประจุได้ลึกกว่า น้ำหนักเบากว่า แล้วก็ LVTOPSUN เนี่ยคือหนึ่งในแบรนด์ที่ให้ความคุ้มค่า มากที่สุดในตลาดในกลุ่มนี้จากที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ด้วยสเปค และก็ความเหมาะสมแต่ละรุ่นไม่ว่าจะเป็น ร้อย แอมป์ สองร้อย แอมป์ สามร้อย แอมป์ เนี่ยคือ Sunnergy เนี่ยก็ได้นำมาใช้กับระบบ โซลาร์เซลล์ในชุดโซลาร์เซลล์ที่ติดตั้งนะครับจะเป็นไฮบริดนะครับโดย ตัว LVTOPSUN ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์เนี่ยก็เหมาะสำหรับบ้าน ที่จะใช้ไฟตอนกลางคืนตัว หนึ่งร้อย แอมป์หรือว่า ห้า กิโลวัตต์นะครับก็คือเป็นระบบไฮบริด ห้า กิโลวัตต์นะครับลูกค้าที่ต้องการเริ่มต้นเก็บไฟแบบประหยัดนะครับเดี๋ยวนี้ทุกคนที่เริ่มด้วยค่าก็ไปใช้กันที่ สิบ กิโลวัตต์กันหมดแล้ว โดยจุดเด่นเนี่ย ของ ขนาด หนึ่งร้อย แอมป์ก็ขนาดกระทัดรัดติดตั้งง่ายเหมาะสำหรับบ้านเล็กถึงขนาดกลาง ใช้ร่วมกับอินเวอร์เตอร์ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Deye Growatt หรือว่าเป็น Solid เอส เอ เจ หรือ Power อะไรแบรนด์เหล่านี้นะครับจริงๆก็ยังสามารถที่ไปใช้กับในแบรนด์ของ Victron ได้ด้วยเหมือนกัน นี่มาดูตัวขนาดที่ใหญ่เพิ่มมากขึ้นก็คือตัว ตัว สองร้อย แอมป์อาวร์ นะครับเป็น เหมาะสำหรับบ้านขนาดที่ใหญ่ขึ้น อันนี้เป็นยอดนิยมในปัจจุบันนะครับเพราะจากเมื่อก่อนใช้ ห้า เค มาตอนนี้ก็มาใช้ สิบ กิโลวัตต์อาวร์แล้วบ้านเหมาะสำหรับบ้านหลังใหญ่วิลล่าร้านค้าหรือเป็น รีสอร์ทขนาดเล็กบ้านที่ต้องการไฟสำรองทั้งคืนจุดเด่นก็คือความจุใช้งานได้ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงชั่วโมงรวดโหลดนะครับตามโหลดด้วยเอาเหมาะกับบ้าน ระบบไฮบริด ห้าถึงสิบ กิโลวัตต์คุ้มค่าที่สุดสำหรับบ้านที่อยากลดค่าไฟจริงนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัว LVTOPSUN ที่เป็น สามร้อย แอมป์อาวร์นะครับเหมาะสำหรับโรงงานขนาดเล็กฟาร์มบ้านหรูที่ใช้โหลดหนักหรือระบบ off-grid ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าได้ความจุที่มากขึ้นจุดเด่นก็คือเก็บไฟได้เยอะกว่ารับโหลดขนาดใหญ่เช่นพวกแอร์ สองหมื่น สี่ บี ที ยู นะครับแล้วก็จ่ายไฟได้เสถียร ทั้งคืน แม้วันแดดน้อยนะครับ พวกอินเวอร์เตอร์ที่รองรับก็มากกว่า สี่สิบ แบรนด์นะครับว่าจะเป็นพวก Deye Solid Growatt GoodWe Power นะครับหรือว่า Sermatic ไอ เอ็น วี ที เอ เจ Solax อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะต่อเข้ากับ แบตเตอรี่ของ LVTOPSUN ที่เป็นลิเธียมได้แล้วก็จุดเด่นของแบตเตอรี่ LVTOPSUN ที่เป็น ลิเธียมไอรอนฟอสเฟตเนี่ยก็คืออายุการใช้งานมากกว่า หกพัน รอบ หรือเป็น lifetime สิบถึง สิบสอง ปีแล้วก็เป็นเซลล์เกรด A คุณภาพสูงแล้วก็ระบบ บี เอ็ม เอส อัจฉริยะป้องกันไฟเกินชาร์จเกินอุณหภูมิเกินแล้วก็ชาร์จเร็วไฟนิ่ง ใช้ร่วมกับบ้านโรงงานได้ดีรองรับโหลดหนักได้จริง ราคาคุ้มค่า นะครับก็ โดย เหมาะกับใครบ้าง ก็คือสามารถใช้งานได้กับกลุ่ม บ้านพักอาศัยที่ต้องการลดค่าไฟฟ้าจริงลูกค้าที่ต้องการ ไฟสำรองทั้งคืนฟาร์มรีสอร์ทร้านค้าโรงงานขนาดเล็กบ้านที่ใช้โหลดหนัก เช่นปั๊มน้ำแอร์ หลายตัวหรือคนที่ต้องการอัปเกรด เก็บไฟให้คุ้มค่ามากที่สุดนะครับก็สรุปว่า LVTOPSUN เนี่ยคุ้มค่าไหมคือถ้าต้องการแบตเตอรี่ที่เสถียรทนทานราคาคุ้มค่าใช้งาน นานกว่า สิบ ปีก็คือ LVTOPSUN คือหนึ่งในแบรนด์ที่คุ้มค่า ในตลาด ในปี สองพันยี่สิบหก ที่จะมาถึงแล้วก็ คุณภาพ เรื่องความปลอดภัยรองรับอินเวอร์เตอร์หลากหลาย ราคาเหมาะสม บริการหลังการขาย มีการ support นะครับโดยจาก ทีมงาน Sunnergy สามารถ add ไลน์มาปรึกษาหรือติดตั้ง ขอรายละเอียดแล้วก็ รุ่นเฉพาะออกแบบสำหรับความต้องการได้ที่ ไลน์ แอด Sunnergy ครับ